ได้ละไปลุก ลุก พร้อมละ พร้อมยัง ฮัลโหลยัง ติ้วเนวติ้วเนวไหนไหนอะไรพร้อมยังคะ พร้อมตื่นยัง ตื่นแล้วน้องมาปลุกแม่ กำลังจะนอนทับแม่อีกรอบแล้วเนี่ยโอ้เงา เงา เงา อ่ะ ไปไปเถอะลุกขึ้นเก็บที่นอนก่อน นะเก็บที่นอนก่อน ไม่ลุกเว้ยเฮ้ยงั้นแม่ลุกแล้ว พร้อมยัง พร้อมยังลุกให้แม่เก็บที่นอนได้ยัง ลุกยังคะไปลุกขึ้นให้แม่เก็บที่นอนก่อน แต่แม่เก็บที่นอนเสร็จแม่ให้ขนม นะนะคะลุกขึ้นก่อน ทำหน้าคุณคิดแม่จะหลอกไหมนะ แม่จะหลอกไหมนะ เอ๊ะหรือง่วงง่วงนอนต่อนะ เหรอนอนท่านี้ค่ะแม่เหน็บชากินนะ ค่ะแม่เหน็บนะค่ะแม่เหน็บนะ เราจะนัวเนียกันช่วงเช้าที่น้องมาปลุกแบบเนี้ยทุกเช้าเลยค่ะ เนาะกว่าจะขึ้นกว่าจะลุกจากที่นอนได้เนาะ เนาะจนน้องจะง่วงอีกรอบหนึ่งอ่ะปะไปจริงๆไปเพื่อลุกสิลุกอ่ะอ่ะงั้นไปหยิบหนมมาก่อนอ่ะให้หนมให้หนมไปหยิบหนมมา อุ้ยอย่างไวเลยอีตูดมึก เอาหนมมาหยิบได้ไหม หยิบได้ไหมคะ หยิบได้ไหมคะ อ่ะอึบอึบ อึบอึบดีๆอึบอึบดีๆหนูทำได้ปะหนูทำได้ดีๆอึบอึบอ่ะ อึบแม่วางไว้ให้นิดเดียวเองไปหยิบมาสิมันไม่ได้ไกลเลยนะ เออมา เขี่ยมันลงมาที่พื้นเขี่ยมันลงมาที่พื้นก่อน เขี่ยมันลงมา นั่นน่ะถุงนั้นก็ไม่เอาเอาถุงนี้คืออะไรวะพาเพลินถุงข้างหน้าหนูอะเอาทำไมอะ ได้ไหม เออเอาไม่ได้อีกอดแดกแล้ว <laughs> เอออะไรอ่ะ ว้า มามามา เอาเอาไปทางไหนอีกอ่ะเอาไปไหนอ่ะไม่ให้แม่แก่เหรอเอาไปอวดก่อนเหรอ เอาไปเดินอวดก่อนเหรอ เอาเอามาเอามาเอาให้แม่เป้า มาเอาไม่ได้ยังไงวะ ยังไงวะงงวะเฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ขี้อวดอะไรตลอดเวลาให้เป้าให้ปะเนี่ย ให้แม่ปะเนี่ยมาขอ อ้าว ไม่ให้แล้วจะกินยังไงอ่ะ เอ้า เอ้า อะไรวะ อ้าว อ๋อ <laughs> ยังไงให้ปะเนี่ย จะเก็บไปก่อนใช่ไหมให้แม่เก็บที่นอนก่อนใช่ไหมแล้วค่อยกินใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ่ะอันถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเดี๋ยวแม่เก็บที่นอนก่อนแล้วแม่มาให้หนูโอเค โอเค